บทที่ 3 บ่อนํา นี่มันเสียง ภายในผืนป่ากว้างขวางหลินตั้งจ้องมองที่กำปั้นของตนอย่างงุนงง สีหน้าปลาบปลื้มค่อยๆปรากฏขึ้นเขาเงยหน้าขึ้นมองเห็นร่างของหลินเซียวเดินลับออกจากป่าไปอย่างช้าๆ หึหึ วันพรุ่งนี้ข้าจะแสดงให้ท่านพ่อดู ท่านจะต้องตกตะลึงด้วยความยินดีแน่นอน หลินตั้งยกยิ้มขึ้นจู่ๆความเจ็บปวดก็แพร่กระจายไปทั่วแขน เขารีบถกแขนเสื้อขึ้นพบว่าทั่วทั้งแขนของตนมีรอยห้อเลือดอยู่เต็มไปหมด มากเสียจนกระทั่งผิวหนังคล้ายจะลอกออกมีเลือดซึมออกมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้เขามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการฝึกซ้อมจึงไม่รู้ตัว ตอนนี้พอหยุดฝึกความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนก็แทรกเข้ามาทันที หลินตั้งหน้านิ่วด้วยความเจ็บปวด ด้วยรู้ดีว่าความเจ็บปวดนี้เกิดจากการฝึกซ้อมทักษะกำปั้นทะลุฟ้า
บทที่สอง
บาดแผลนี้คงจะเกิดจากการเสียดกันหลายครั้งเป็นเวลานานของผิวหนังกับเสื้อผ้า บางครั้งข้าก็อยากไปที่นั่น ไปแช่ตัวสักพัก หลินตั้งพึมพำกับตัวเองแหงนหน้ามองสีของท้องฟ้าก่อนจะรีบวิ่งไปยังด้านหลังของภูเขา เกือบหนึ่งก้านธูปต่อมาก็ปรากฏหน้าผาสูงชันแห่งหนึ่งอยู่เบื้องหน้า เด็กหนุ่มกวาด ตาสำรวจไปรอบด้านอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนจะเดินลงไปตามทางที่หินก้อนหนึ่งชี้ ออกมาจากหน้าผาหินก้อนนี้ไม่ได้พบเห็นได้ทั่วไป แต่หลินตั้งจำมันได้ดี เพราะเขานำมัน มาใช้ต่างสัญลักษณะเพื่อจะได้จดจำเส้นทางลับเส้นนี้ได้ หลินตั้งคุ้นเคยกับเส้นทางนี้เป็นอย่างดี เขาค่อยๆไต่ลงไปเบื้องล่างอย่างระมัดระวัง ทำที่เขาหย่อนร่างลงไปอยู่ในที่ลับตาคน ไม่นานแท่นหินขนาดใหญ่แท่นหนึ่งก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้าที่ตั้งของถ้ำถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิดและถูกปกปิดด้วยกองหินโดยรอบ หากผู้ใดไม่ได้ตั้งใจจะมองหาก็จะไม่สามารถเห็นมันได้เลย แน่นอนว่าในการเที่ยวป่าตามปกติไม่มีใครคิดจะค้นหามันหรอกหลินตั้งกระโดดเข้าไปในถ้ำความรู้สึกเย็นสบายและสดชื่นพัดกลิ่นเหม็นและหยาดเหงื่อบนร่างของหลินตั้งจนเดือดแห้ง เมื่อเทียบกับอากาศที่ร้อนระอุภายนอกในถ้ำแห่งนี้ราวกับอยู่กันคนละโลกเลยทีเดียว มิหนำซ้ำที่นี่ยังใช้เป็นสถานที่ไว้หลีกหนีจากความร้อนได้อีกด้วยพื้นที่ภายในถ้ำไม่ได้กว้างขวางมากนัก ห่างไปประมาณ 3-4 จางมีแอ่งศิลาขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ตรงกลางถ้ำมองแล้วไม่พบว่ามีสิ่งใดพิเศษหลินตั้งเดินตรงไปที่แอ่งศิลาเขาเห็นน้ำใสสะอาดส่องประกายอยู่ภายในผิวน้ำด้านบนถูกลมเย็นพัดจนกระเพื่อมไหว หลินตั้งเดินมาถึงข้างแอ่งศิลาจัดแจงถอดเสื้อผ้าของตนออกอย่างรวดเร็วแล้วกระโจนลงไปในแอ่งทันทีลมเย็นพัดบางเบาทำให้เขาเนื้อตัวสั่นเล็กน้อยแต่ก็สามารถปรับตัวกับความเย็นรอบด้านได้อย่างรวดเร็ว หลินตั้งค้นพบถ้ำแห่งนี้ด้วยความบังเอิญขณะที่เขายังเป็นเด็ก มีเพียงชิงถานและเขาเท่านั้นที่ล่วงรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ น้ำในแอ่งนี้เยือกเย็นกว่าลำธารด้านนอกมาก ในช่วงหน้าร้อน หลินตั้งจึงมักจะชอบมาที่แห่งนี้และแช่ตัวลงไปในแอ่งศิลา นอกเหนือจากความเย็นและสดชื่นที่ว่าก็ไม่มีอะไรอีก ทว่าครั้งนี้ความรู้สึกกลับไม่เหมือนทุกครั้ง ระหว่างที่แช่น้ำเขารู้สึกว่าใจสงบนิ่งและ เข้าสู่สมาธิได้รวดเร็วจนน่าประหลาด เดิมที่เขาไม่เคยเห็นข้อดีของความรู้สึกสุขสงบแบบนี้มาก่อนแต่หลังจากที่ได้เรียนรู้วิชากำปั้นทะลุฟ้า เขากลับค้นพบว่าการที่ตนสมาธิแน่วแน่จะช่วยในการฝึกซ้อมได้ดี ไม่เช่นนั้นเขาคงจะไม่สามารถสำเร็จวิชากำปั้นทะลุฟ้าได้ในเวลาอันสั้นนี่ยังไม่พูดถึงการที่เขาสามารถทำให้เกิดเสียงสะท้อนขึ้นมาได้ภายในวันแรกที่ฝึกได้อีกด้วย มีแค่ข้าคนเดียวที่ทำได้อย่างนั้นหรือ ในขณะที่เอนกายพิงขอบหินของแอ่งศิลา หลินตั้งวักน้ำขึ้นมาไว้ในมือ มองดูมันไหลออกไปอย่างช้าๆ สีหน้าของเขาเรียบเฉย ถ้าน้ำนี่เป็นสิ่งอัศจรรย์อย่างแท้จริง เขาคง สำเร็จขั้นหยวนไปแล้วฝีมือคงไม่เชื่องช้าเช่นทุกวันนี้หรอก หากข้าฝึกยุทธจนกำลังภายในรุดไปถึงขั้นที่หกได้เมื่อไร เมื่อนั้นข้าจะสามารถขัดเกลาแก่นแท้ของหยวนและจะกลายเป็นผู้ฝึกยุทธอย่างแท้จริงได้เมื่อนั้น หลินตั้งพูดด้วยความรู้สึกตื่นเต้นพลางตบใบหน้าด้านข้างของตัวเองให้ตื่นจากฝัน แต่ก็ที่จะรอคอยวันนั้นไม่ได้ อย่างไรก็ตามลูกหลานของบ้านตระกูลหลินสาขาชิ่งหยาง มีเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นที่สามารถไปถึงขั้นนั้นได้ ขุมพลังหยวนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกยุทธอย่างที่ผู้รู้เคยกล่าวไว้ผู้ฝึกซ้อมที่ แข็งแกร่งนั้นสามารถทำให้ฟ้าดินถล่มทลายได้เพียงแค่ปัดฝ่ามือผ่าน การที่เห็นโลกใบนี้แตกออกเป็นเสี่ยงๆสำหรับหลินตั้งแล้วออกจะยากเกินจินตนาการ เพราะเขายังเป็นเพียงนกน้อยในขั้นแรกเริ่มเท่านั้น อาจกล่าวได้ว่าขุมพลังหยวนเป็นพลังที่แสนอัศจรรย์ซึ่งคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกการที่จะซึมซับพลังหยวนจากฟ้าดินได้นั้น ผู้ฝึกจะต้องผ่านการฝึกซ้อมจนรากเหง้าแห่งขุมพลังได้เถื่อกำเนิดขึ้น หลังจากนั้นร่างกายของผู้ฝึกจึงจะสามารถรับรู้ถึงขุมพลังหยวนได้อย่างแท้จริง หลินตั้งพิงศีรษะลงบนขอบหินของแอ่งศิลา ในขณะที่เริ่มผ่อนคลายใบหน้าของเขาแหงนขึ้นเปลือกตาปิดปรือ ความคิดแล่นไปไกลก่อนจะค่อยๆหลับลึกลงไปโดยไม่ทันตั้งตัวการฝึกฝนในวันนี้ช่างหนักหน่วงสำหรับเด็กอย่างเขาเหลือเกิน ในที่สุดเขาก็มีเวลาพักผ่อนเสียที ความเหนื่อยล้าของเขาได้รับการปลดปล่อยที่แผ่ลึกเข้าไปถึงชั้นกระดูก เมื่อหลินตั้งหลับสนิทภายในถ้ำจึงเงียบสงบสถานที่แห่งนี้มองเผินๆราวกับแอ่งน้ำบนสวงสวรรค์ก็ไม่ปานแหม ท่ามกลางความเงียบสงบจู่ๆเสียงรบกวนก็ผุดขึ้นท่ามกลางผิวน้ำใสสะอาด หยดเลือดเข้มข้นสีแดงกำหยดลงจากบาดแผลที่แขนของหลินตั้ง ไหลลงแอ่งละลายรวมกับน้ำในขณะที่เลือดหยดลง ผิวน้ำที่เคยสงบเงียบก็พลันเดือดปุด ฟองอากาศสีเลือดผุดขึ้นมาบนผิวน้ำก่อนจะผุดขึ้นรอบร่างที่พักผ่อนอยู่ของหลินตั้ง ของเหลวสีเลือดค่อยๆกระจายตัวแทรกซึมไปในชั้นบรรยากาศ ราวกับว่าพวกมันมีชีวิต มันเคลื่อนตัวห้อมล้อมร่างของหลินตั้งก่อนจะแทรกผ่านผิวหนังของเขาอย่างรวดเร็ว พอของเหลวสีเลือดนี้แทรกเข้าไป กล้ามเนื้อทั้งหมดบนร่างของหลินตั้งก็บีบรัดตัวรุนแรง เหงื่อของเขาไหลพรั่งพรูออกมารวมเข้ากับน้ำในแอ่ง จากนั้นไม่นานหยาดเหงื่อบนร่างก็พากันผุดออกมาพร้อมกับสีดำเจือจาง พวกมันค่อยๆไหลซึมออกมาจากร่างของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นนี้รุนแรงและต่อเนื่องราวกับกำลังบีบคั้นน้ำทั้งหมดออกจากฟองน้ำที่เปียกโชกหลังจากเกือบหนึ่งก้านธูปผ่านไป น้ำในแอ่งศิลาก็หยุดเดือดเมื่อผิวน้ำกลับมาสงบลงดังเดิมจู่ๆหลินตั้งก็ตื่นขึ้นและตะโกนออกแกมว่า ร้อน ซ่า เขาร้องตะโกนผนุตัวลงใต้น้ำไปอย่างรวดเร็ว แช่ทั้งร่างลงไปในแอ่งสักพักเขาก็ผุดขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อหายใจสีหน้างุนงงของเขาปรากฏขึ้นบนใบหน้า ก่อนจะตื่นเขารู้สึกราวกับว่าถูกอบอยู่ในเตาไฟ และความรู้สึกเหมือนโดนเผาไหม้นี้ทำให้ต้องร้องตะโกนออกมาอย่างขาดสติ ทำไมที่นี่ถึงได้ร้อนเหลือเกิน หลินตั้งครุ่นคิดอยู่สักพักพยายามยืนแช่ตัวในแอ่งศิลาเพื่อทำให้ตัวเย็นลง ก่อนจะตัดสินใจปืนออกมายืนอยู่ด้านข้างของแอ่งศิลา หลินตั้งส่ายหน้าโดยไร้คำพูดคว้าเสื้อผ้าขึ้นมาเริ่มสวมแต่สายตาพลันหยุดอยู่ที่ท่อนแขน หา หลินตั้งเบิกตากว้างมองไปยังแขนของตนอย่างไม่เชื่อสายตา เขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้แขนของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดที่ได้มาจากการฝึกซ้อม แต่ในตอนนี้บาดแผลทั้งหมดดูเหมือนจะหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ หลินตั้งลูบเบาๆบริเวณที่เคยมีบาดแผลบนแขนของตน ทันใดนั้นร่างทั้งร่างก็แข็งที่ท่าทางประหลาดใจอย่างเหลือเชื่อปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาทันที เนื่องจากเขาค้นพบว่าผิวหนังบนแขนของตนดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหตุการณ์ลักษณะนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขาได้เข้าใกล้กำลังภายในขั้นที่สี่ไปทุกทีแล้ว มันเป็นไปได้อย่างไรกัน การค้นพบครั้งนี้ทิ้งปริศนาให้หลินตั้งต้องยืนงงเป็นไก่ตาแตกบทที่สี่ ความลับของบ่อนําภาพหอลออนอมันคือภาพหอลออนอมันต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆหลินตั้งต้องมองแขนตนอย่างงุนงงอยู่สักพักแล้วหลับตาลงสูดหายใจเข้าสุดปอดในที่สุดใจของเขาก็ค่อยๆสงบใจลงเขาลองลูบเบาๆที่แขนอีกครั้งทั้งที่ร่างยังคงสั่นไม่หายภายใต้การสัมผัสเขารู้สึกได้ว่าผิวหนังภายนอกแข็งแกร่งอย่างชัดเจนถึงแม้ว่ายังไม่ถึงขั้นแข็งแกร่งราวกับหินเหล็กหรือไม้ แต่ก็แข็งแกร่งมากกว่าก่อนหน้านี้ชัดเจน นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขากำลังจะก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้นสี่ เขาเพียงแต่รอให้ผิวหนังปรับสภาพให้พร้อมกว่านี้อีกสักหน่อย หากทุกอย่างไม่มีปัญหานั่นหมายความว่า เขาก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้นสี่อย่างแท้จริง แน่นอนหลินตั้งอ้าปากค้างสีหน้าประหลาดใจของเขาราวกับเห็นผีอย่างไรอย่างนั้นเขาเพิ่งจะก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้นสามในวันนี้ มันยังไม่ถึงครึ่งวันเลยด้วยซ้ำ แล้วจะเป็นไปได้อย่างไรที่จู่ๆเขาจะก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้นนี้ ความมหัศจรรย์นี้ทำให้หลินตั้งหัวหมุนเลยทีเดียว ใบหน้าแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น จากนั้นก็เดินตรงไปยืนที่ข้างๆแอ่งศิลาที่เพิ่งแช่ ถ้าหากกำลังภายของเขายังคงพัฒนาได้รวดเร็วอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ สามอันดับแรกในการแข่งขันของบ้านตระกูลหลินสาขาชิไงยังคงจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเสียแล้ว ต่อให้เป็นการแข่งขันของตระกูลหลินในเมืองหลวงที่10 ปีจะมีสักครั้งเขาก็คงไม่ต้องกังวลอีก นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถึงแม้จะยังคงมึนงงแต่ก็รู้สึกมีความสุขและตื่นเต้น ด้วยหลินยังมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กปกติทั่วไปในวัยเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงสามารถสงบสติอารมณ์ลงได้อย่างรวดเร็ว หว่างคิ้วของเขาผูกกันเป็นปมเด็กหนุ่มเริ่มทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแน่นอนไม่มีอะไรที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้ ครั้นพอมองดูรอบๆทำให้ละเอียดถี่ถ้วน สายตาของเขาก็พลันหยุดอยู่ที่แอ่งศิลาซึ่งตนเพิ่งแช่เสร็จหรือว่ามีอะไรประหลาดพิสดารเกี่ยวกับแอ่งศิลานี่ เขาทำสีหน้าประหลาดใจแล้วก็ส่ายหัวในที่สุดตั้งแต่เด็กมาจนบัดนี้เขาแช่น้ำใน แอ่งแห่งนี้นับครั้งไม่ถ้วนแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์อย่างวันนี้ขึ้น แล้วตกลงเป็นเพราะเหตุใดเล่า ไม่ใช่เพราะโสมแดงแน่เนื่องจากโสมแดงเป็นเพียงยาวิเศษขั้นหนึ่งเท่านั้น ในความเป็นจริงการที่มันช่วยให้เขาไปถึงกำลังภายในขั้นสามได้ภายในระยะเวลาเพียง10 วันถือ เป็นความสำเร็จที่เกินกว่าขีดจำกัดของมันแล้ว วันนี้ต้องมีอะไรที่ข้ากินหรือทำแตกต่างออกไปจากเดิมแน่นอน หลินตั้งขบริมฝีปากเข้าด้วยกันแน่นความตั้งใจอันแน่วแน่เกิดขึ้นบนใบหน้า เขารู้ดีว่าการค้นพบปริศนานี้สำคัญกับเขามากนอ วันนี้ข้ารู้สึกเหนื่อยล้ากว่าปกติ แน่นอนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้านอนหลับที่แอ่งศิลา ข้าเคยนอนหลับตอนที่แช่น้ำมาก่อนตั้งหลายหัวหน้า หลินตั้งนั่งยองๆลงข้างแอ่งน้ำคิ้วขมวดกันแน่นพลางครุ่นคิดฝ่ามือเลื่อนไปลูบเบาๆที่ท่อนแขนอย่างไม่รู้ตัวแต่แล้วเขาก็แข็งค้างไปทั้งร่าง ก้มหน้าลงจ้องมองไปที่แขนช้าๆบริเวณที่เคยมีบาดแผลอยู่บัดนี้ เลือดดวงตาของหลินตั้งเบิกกว้าง จู่ๆเขาก็ดึงมีดสั้นอันเล็กที่ซ่อนอยู่กรีดเป็นทางยาวลงบนหินรอบๆแอ่งน้ำจากนั้นหลินตั้งค่อยๆกรีดปลายนิ้วของตนด้วยมีดสั้นจนเลือดไหลเขาลังเลอยู่สักพักก่อนจะหยดมันลงบนหินรอบแอ่งอย่างระมัดระวังติ่งเสียงของเลือดหยดลงในน้ำดังก้องท่ามกลางความเงียบสงบภายในถ้ำหลินตั้งจ้อง เขม็งลงบนจุดที่เลือดหยดลงเพียงเลือดหยดเดียวสัมผัสลงบนหินรอบแอ่งศิลาพลันบังเกิดคลื่นขึ้นเป็นระลอกไม่นานสีแดงเข้มของเลือดก็ค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยของเหลวเหนียวข้นที่รวมตัวกันเป็นฟองอากาศ มันผุดๆขึ้นจากน้ำที่สงบนิ่งหลินตั้งตื่นตระหนกที่แท้หยดเลือดสีแดงของเขาก็ถูกดูดหายเข้าไปในของเหลวนี้หลินยังรู้สึกจุกที่ลำคอในขณะที่เขายื่นมือลงไปในน้ำอย่างลังเลทันใดนั้น ฟองอากาศในน้ำก็ระเบิดกลายเป็นของเหลวเหนียวเหนอะสีแดงติดอยู่บนฝ่ามือของเขาของเหลวนั้นค่อยๆซึมผ่านผิวหนังของเขามันให้ความรู้สึกราวกับถูกแผดเผาความรู้สึก นี้เป็นความรู้สึกแบบเดียวกับตอนที่เขาสะดุ้งตื่นเมื่อครู่ยิ่งไปกว่านั้นครั้งนี้เขารับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าขณะที่ของเหลวซึมเข้าสู่ฝ่ามือผิวหนังบริเวณฝ่ามือก็ค่อยๆแข็งแกร่งทนทานขึ้นเรื่อยๆมันเป็นอย่างนี้นี่เองเมื่อเขาล่วงรู้ถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสีหน้าก็พลันเปล่งประกายเขาคาดเดาได้ถูกต้อง น้ำในนี้ต้องการเลือดเพื่อกระตุ้นพลังวิเศษเมื่อหลินตั้งเข้าใจดีแล้วก็จุ่มแขนลงไปอีก 2-3 ครั้งเพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าผิวหนังบริเวณฝ่ามือมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นกว่าส่วนอื่นๆบนร่างกายอย่างแท้จริงที่มากไปกว่านั้น พัฒนาการนี้เกิดขึ้นในขณะที่ผิวสัมผัสน้ำในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นสำหรับหลินตั้งแอ่งศิลาคือตำนานแห่งการรักษาอย่างแท้จริงและมันอาจจะมีสนนราคาที่สูงว่ายาวิเศษขั้น3ที่วางจำหน่ายกันในเมืองชิงหยางเสียอีกน้ำนี่สามารถทำให้เกิดผลที่น่าทึ่งขนาดนี้ได้อย่างไรกันดีกว่ายาวิเศษขั้น3เสียอีกช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา หลินต้งคิดไปว่าน้ำในแอ่งนี้เป็นเพียงน้ำแร่ธรรมดาทั่วไปถึงแม้ว่าน้ำจะให้ความสดชื่นมากแต่เขาก็ไม่เคยคาดว่ามันจะวิเศษถึงขนาดนี้อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ก็ยังไม่สามารถหาคำอธิบายได้หลินตั้งถอนหายใจเฮือกใหญ่ถูหน้าผากไปมาแอ่งน้ำลึกลับแห่งนี้ทำให้ตื่นเต้นมากจนเกินไปเขาตัดสินใจนั่งลงข้างๆแอ่งน้ำเพื่อพักหายใจสักหนึ่งยกถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถไขปริศนาว่าทำไมน้ำในแอ่งถึงมีพลังลึกลับขึ้นมาได้แต่การค้นพบครั้งนี้ก็ยังให้ประโยชน์สำหรับเขาเดิมที่อาการบาดเจ็บจากการฝึกของตน ต้องลำบากให้ท่านพ่อหาซื้อยาวิเศษจำนวนมากเพื่อมารักษาและดูแลสุขภาพร่างกายให้ ยาวิเศษพวกนั้นราคาสูงและด้วยนิสัยหัวรั้นของหลินเซียวเขาจึงปฏิเสธไม่รับความช่วยเหลือทางการเงินใดๆทั้งสิ้นจากบ้านตระกูล หลินสาขาชิงหยางเขามักพยายามแสวงหาโชคด้วยตัวเองหรือตามล่าหายาวิเศษด้วยตัวเองด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลินยังไม่มีสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมฝึกซ้อมภายใต้เงื่อนไขเดียวกันกับคนอื่นๆในบ้านตระกูลหลินสาขาชิงหยางดังนั้นความวิเศษของแอ่งน้ำที่เพิ่งค้นพบจึงสำคัญสำหรับเขามากพลังจากแอ่งศิลานี้ต้องถูกเก็บเป็นความลับให้ถึงที่สุดหลินตั้งกำหมัดแน่น เขารู้ดีว่าตนเองไม่เพียงแต่ต้องการความช่วยเหลือจากน้ำในถ้ำนี้เพราะถ้าข่าวของแอ่งน้ำแห่งนี้หลุดออกไปมันจะนำพาความวุ่นวายมาอย่างช่วยไม่ได้ถึงเวลานั้นผู้ฝึกยุทธกลุ่มอื่นๆอีกมากมายในเมืองชิงหยางอาจเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยและอาจจะเป็นชนวนก่อให้เกิดหายนะกับคนทั้งตระกูลหลินแน่ครอบครองสมบัติไว้ไม่ผิดหรอกแต่สมบัติมักจะนำพาไปสู่ปัญหาถึงแม้หลินตั้งจะยังเด็ก ก็เข้าใจหลักปฏิบัตินี้ได้ไม่ยากนักหลินตั้งขบริมฝีปากแน่นวางแผนการไว้ในใจเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่เขากำลังจะผละไปจู่ๆก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่สะท้อนมาหาเขามองไปตรงด้านบนเพดานของถ้ำเห็นว่ามีแสงแวววาวสว่างวาบอยู่ตรงนั้นโดยปกติแล้วถ้าหลินตั้งพบเจอสถานการณ์ทำนองนี้เขาคงไม่คิดจะมองซ้ำแต่ตอนนี้เขาได้ล่วงรู้ถึงความวิเศษของแอ่งศิลาเข้าโดยบังเอิญเขาจึงค่อนข้างหวาดระแวง กับความเคลื่อนไหวภายในถ้ำด้วยเกรงว่าจะมีผู้อื่นมาล่วงรู้ความลับของเขาเข้าหลินตั้งจ้องเขม็งตรงบริเวณที่เห็นแสงแวววาวสาดออกมาในขณะที่จ้องมองอยู่นั้นแสงแวววาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ถึงแสงที่ว่าจะเกิดขึ้นอย่างฉับไวไม่นานก็เคลื่อนตัวลงมาในแอ่งน้ำแล้วดับลงการเคลื่อนไหวของลำแสงทำให้เกิดคลื่นขึ้นเล็กน้อยบนพื้นผิวหลินตั้งค้นหาไปทั่วบริเวณที่แสงจมหาย เขากลืนน้ำลายลงคออีกหนึ่งจำได้ว่าสิ่งที่อยู่ใจกลางแสงแวววาวเมื่อครู่เหมือนจะเป็นของเหลวสีแดงของเหลวนั้นคือสิ่งที่หลินตั้งเห็นหลังจากเลือดของเขาหยดลงไปในน้ำต้องเป็นของเหลวชนิดเดียวกันแน่นอน ดูเหมือนว่าจะมีความลับซ่อนอยู่บนเพดานถ้ำเสียแล้วหลินตั้งพูดพึมพำกับตัวเองเบาๆพร้อมกับเบิกตากว้างเงยศีรษะขึ้นเพื่อมองสำรวจเพดานถ้ำอีกครั้ง